จากกรณีคดีบุกรุกป่าสงวนนั้น ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจเฟซบุ๊กทนายนิทัศน์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ข่าวว่าตำรวจปทส มีความเห็นว่าผู้เสียหายคดีบุกรุกป่าไม่ใช่เขาคนนั้น แต่เป็นกรมป่าไม้ นั่นย่อมแสดงให้เห็นว่าตำรวจเริ่มไม่ยอมเป็นเครื่องมือของเขาคนนั้นแล้ว อันอาจเกิดจากความละอายใจหรือข้อกระทุ้งของทนาย หรือความถูกต้องเป็นธรรมที่ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งการมา คดีบุกรุกป่าที่กกอกเป็นคดีเล็กๆ กรมป่าไม้ไม่สนใจ กรมทางหลวงไม่แยแส แต่เขาคนนั้นปั่นหัวตำรวจให้เต้นตามได้ นั่นหมายถึงศักดิ์ศรีของตำรวจแทบไม่มี เขาคนนั้นกับทนายไม่เคยเป็นศัตรูกัน แต่ก็ไม่จำต้องเห็นตามกันทุกเรื่อง ทนายทำหน้าที่ทนายเพื่อผดุงความยุติธรรมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส แม้สิ่งที่ทำจะได้รับคำเยินยอ หรือถูกด่าทอก็จำต้องยอมรับ เพราะมนุษย์ในโลกนี้ไม่มีใครเห็นเหมือนกันทุกอย่าง ถ้าตำรวจปทส ให้ข่าวนี้จริง นั่นย่อมแสดงว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด ตำรวจอาจไม่ฟ้อง หรืออาจสอบถามไปยังกรมป่าไม้ หรือกรมทางหลวง ว่าจะให้ดำเนินคดีนี้ต่อไปหรือไม่อย่างไร ถ้าต้องการให้ดำเนินคดี ก็ต้องมาร้องทุกข์ กล่าวโทษ ต่อพนักงานสอบสวน แต่ถ้าเห็นว่าที่บริเวณดังกล่าวไม่เป็นป่า แม้จะอยู่ในปลายติ่งของแนวป่า อาจจะไม่ประสงค์จะดำเนินคดีก็ได้ เพราะความเป็นป่าไม่ชัดเจน แต่เป็นที่ดินที่ชาวบ้านครอบครองทำประโยชน์ต่อเนื่องกันมา ถ้าผลออกมาอย่างนี้ ทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาได้เฮ ฉลองกันใหญ่ แถมองค์พญานาคก็สามารถสร้างต่อให้แล้วเสร็จได้ ใครที่อ้างแต่ตัวบทกฎหมายว่าต้องทุบลูกเดียว คงหน้าแตกกันบ้าง กฎหมายมาทีหลังความถูกต้องยุติธรรม การใช้กฎหมายถ้าทำให้ประชาชนหรือประเทศชาติเกิดความวุ่นวาย รัฐสามารถเอาหลักรัฐศาสตร์มาใช้แทนได้ ดังนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารควรออกมาแก้ปัญหาให้จบสิ้นไป มีคำสั่งให้ทำประชาคมหมู่บ้าน โดยมีฝ่ายปกครอง ผู้นำท้องถิ่น สำนักงานพุทธ ประจำจังหวัด ผู้กำกับ ปลัดอำเภอ อบต กำนัน พระสงฆ์ ชาวบ้านในหมู่บ้านทั้งหมดที่มาได้ มาลงคะแนนแนบลับก็ได้ ผลออกมาเป็นอย่างไร ให้ถือตามเสียงข้างมาก แล้วผู้ว่าเอาความเห็นนี้แจ้งกรมป่าไม้ ขอใช้พื้นที่แมวดิ้นตายแค่นี้ก็จบแล้ว ทำเถอะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารที่เคารพ ท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในการสร้างองค์พญานาค ส่วนทนายก็แค่หางอึ่งคนหนึ่งเท่านั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ถ้างานสร้างองค์พญานาคสำเร็จ ทนายอาจจะคัดสาวงามจากกรุงเทพ ภรรยากับเพื่อนๆ ไปช่วยรำถวายองค์พญานาค ถึงเวลานั้นกกอกจะกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เศรษฐกิจการค้าจะดี ชาวบ้านจะมีอาชีพใหม่ ชีวิตคนที่นั่นจะมีความสุข เรื่องทุกข์ที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป ท่านผู้ว่ากับทนายอาจจะได้เจอกันในวันนั้นก็ได้ครับ แก่ๆกันแล้ว ทำความดีให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก ดีกว่าตายไป ไม่ทันสามวัน คนลืมกันหมด สาธุ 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 ขอบุญบารมีหลวงพ่อปู่ ปาริจิตนาคราช ขอให้เรื่องนี้ดังถึงหูผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราด้วยเทอญ สาธุ ขอให้ทุกอย่างเป็นดั่งที่คุณทนายวิเคราะห์ด้วยเทอญ อยากเห็นพญานาคสร้างให้เสร็จ อยากเห็นชาวบ้านกกอกมีชีวิตความเป็นอยู่ไปได้ด้วยดี มีความสุข อยากไปรำถวายองค์พญานาค เห็นด้วยตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ใช่เขาคนนั้นสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามทุกอย่าง เต้นตามทุกเรื่อง ฟังเหตุฟังผลของชาวบ้านด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านทนายแทนชาวบ้านด้วยค่ะ ต่อไปชาวบ้านกกอกอาจจะขอออกโฉนดที่ดินได้ง่ายๆก็ได้ ข่าวต่อมาเป็นข่าวชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เมื่อก่อนหน้านี้ได้มีประกาศ โดยมีใจความระบุว่า ประกาศ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ไม่ได้หายไปไหน เนื่องจากมีภารกิจสำคัญเร่งด่วน จึงไม่ได้แจ้งรายละเอียดล่วงหน้าก่อนปิด เบื้องต้น ชมรมมีกำหนดปิดหนึ่งเดือน และถ้ามีการเปลี่ยนแปลง แอดจะแจ้งให้ทราบการเคลื่อนไหวในครั้งต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะคะ ล่าสุด ความเคลื่อนไหวจากเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เมื่อ แปด ชั่วโมงมานี้เอง ทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กระบุข้อความว่า ข่าวดีค่ะ นับจากนี้ไปอีก สาม วัน ท่านประธานจะกลับมาเปิดเพจตามปกติ เรียน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านใดหรือเพื่อนของแฟนเพจที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามเพจหลัก แฮชแท็ก ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ให้ถึง หนึ่งล้านคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านด้วย อีก สาม วันเจอกับท่านแน่นอน เรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะคะ พร้อมกับโพสต์ภาพและข้อความว่า เกิดเป็นไก่ต้องชน ก็ต้องติดตามกันต่อไป อีก สาม วัน เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมจะกลับมาอีกครั้ง ก็ต้องรอดูกันนะคะ คนเราเกิดมาบนโลกมนุษย์นี้ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า การอยู่ด้วยกันต้องเห็นอกเห็นใจกัน อย่าเอาแต่ใจตัวเอง เข้าไปตีคนนั้น ไปตีคนนี้ ให้แหลกไปหมด มันใช้ไม่ได้นะ ต้องให้อภัยกัน
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ